สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ 43 สัมปชาโน ปุจฉา หลวงพ่อเจ้าคะ สัมปชาโนที่หลวงพ่อบอกว่ารู้ทั้งตัว หมายถึงรู้เป็นภาพใหญ่ คือทั้งกายใช่ไหมคะ ทีนี้ที่เฮี้ยงทำ บางทีรู้แค่ที่เท้าสัมผัส แต่บางทีก็รู้เป็นภาพรวมทั้งร่างกาย คือรู้สึกทั้งหมด แต่สักพักก็รู้ที่ตำแหน่งที่ชัดอันนี้ ถูกไหมเจ้าคะ หลวงพ่อวิสัชนา ใช่แล้วหนู ตอนทำใหม่ๆ มันจำเป็นต้องรู้เฉพาะจุดไปก่อน เพราะกำลังสติของเรายังไม่มากพอ พอทำไปบ่อยๆ สติค่อยๆเติบโตมีกำลังมากขึ้น ก็รู้ได้ทั่วตัวมากขึ้น ความจริงก็สามารถรู้ทั่วตัวทั่วพร้อมได้เลย แต่ว่ามันไม่มีพลังสติ คอยหนุนต่อเนื่อง เดี๋ยวมันก็ลืมตัวอีก ดังนั้นอดทนทำแบบรู้เฉพาะจุดไปสักพัก เดี๋ยวมันค่อยขยายกว้างไปเอง เหมือนเราจุดไฟเผาขยะ ตอนแรกๆมันก็ติดนิดๆ พอเราคอยใส่เชื้อสุมไฟมากขึ้น ไฟก็ขยายตัวไปเรื่อยๆ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละหนู